Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, konāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamanti.
บทสวดอาฏานาฏิยปริตร เป็นพระปริตรที่ท้าวจาตุมหาราช ผูกขึ้นที่อาฏานาตานคร เป็นหนึ่งในจำนวนเทพนคร 11 แห่ง ที่ถูกเนรมิตขึ้นในอากาศบนสวรรค์ ชั้นจาตุมหาราชิกา เพื่อเป็นมนต์ป้องกันเหล่าอมนุษย์บางพวก ที่ไม่หวังดีต่อพุทธบริษัท ซึ่งอาจรบกวน เบียดเบียน ทำให้เกิดความลำบากได้ ท้าวมหาราชทั้งสี่คือ ท้าวธตรฐ ท้าววิรุฬหก ท้าววิรูปักษ์ และท้าวกุเวร จึงได้เข้าเฝ้าทูลขอพระพุทธเจ้า ทรงรับเอาเครื่องคุ้มครอง คืออาฏานาฏิยปริตรนี้ไว้ เพื่อทรงประทานแก่พุทธบริษัท สำหรับใช้สวดสาธยาย เป็นเครื่องคุ้มครองตน และเพื่อให้อมนุษย์เกิดความเลื่อมใสในพระศาสนา อาฏานาฏิยปริตรนี้ มีอานุภาพสองประการคือ 1. มีอานุภาพในการทำให้อมนุษย์ ที่ไม่เลื่อมใส เกิดความเลื่อมใสในพระศาสนา 2. มีอานุภาพในการคุ้มครองป้องกันไม่ให้อมนุษย์ที่ไม่เลื่อมใส จับต้องสิงสู่เบียดเบียนประทุษร้ายทำให้ได้รับความลำบากเดือดร้อน คำแปลบทสวด อาฏานาฏิยปริตร ความนอบน้อมแห่งข้าพเจ้า จงมีแด่พระวิปัสสีพุทธเจ้า ผู้มีจักษุ ผู้มีสิริ ความนอบน้อมแห่งข้าพเจ้า จงมีแม้แด่พระสิกขีพุทธเจ้า ผู้มีปกติอนุเคราะห์แก่สัตว์ทั้งปวง ความนอบน้อมแห่งข้าพเจ้า จงมีแด่พระเวสสภูพุทธเจ้า ผู้มีกิเลสอันล้างแล้วผู้มีตบะ ความนอบน้อมแห่งข้าพเจ้า จงมีแด่พระกกุสันทพุทธเจ้า ผู้ย่ำยีเสียซึ่งมารและเสนา ความนอบน้อมแห่งข้าพเจ้า จงมีแด่พระโกนาคมนะพุทธเจ้า ผู้มีบาปอันลอยเสียแล้วผู้มีพรหมจรรย์อันอยู่จบแล้ว ความนอบน้อมแห่งข้าพเจ้า จงมีแด่พระกัสสปะพุทธเจ้า ผู้พ้นแล้วจากกิเลสทั้งปวง ความนอบน้อมแห่งข้าพเจ้า จงมีแด่พระอังคีรสพุทธเจ้า ผู้เป็นพระโอรสแห่งศากยราช ผู้มีสิริ พระพุทธเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงแสดงแล้วซึ่งธรรมนี้ เป็นเครื่องบรรเทาเสียซึ่งทุกข์ทั้งปวง อนึ่ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่าใดก็ดี ที่ดับกิเลสแล้วในโลก เห็นแจ้งตามความจริง พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น เป็นผู้ไม่มีความส่อเสียด เป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้มีความครั่นคร้ามไปปราศแล้ว เทพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย นอบน้อมอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าพระองค์ใด ผู้เป็นโคตมโคตร ผู้เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่เทพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย ถึงพร้อมแล้วด้วยวิชชาและจรณะ ผู้ใหญ่ ผู้มีความครั่นคร้ามไปปราชญ์แล้ว ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนมัสการ พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้โคตมโคตร ผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยวิชชาและจรณะ